เอาล่ะครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie แล้ววันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบราชันปีศาจเหมือนเดิมนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกได้เข้าไปช่วยเหลือคนจากการถูกรังแกฉากก็จะตัดมานะครับผมซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เดินทางเข้ามาที่เมืองสยามนั่นเองซึ่งที่แห่งนี้มันก็สวยงามตระการตามากๆพระเอกที่ไม่เคยเข้าเมืองนะครับเขาก็เลยตื่นเต้นสุดๆพระเอกก็เลยได้บอกนะครับว่าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบนโลกนี้มันจะมีที่ที่สวยงามเช่นนี้อยู่ด้วยซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้พกดาบราชันติดตัวมาด้วยซึ่งดาบนี้นั้นมันก็ได้เลือกพระเอกให้เป็นนายของมันทำให้พระเอกเนี่ยนะครับผมก็เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถใช้พลังจากมันได้และต่อมานะครับพระเอกนั้นก็กำลังยืนดูสาวที่กำลังเต้นระบำอยู่และพระเอกก็ได้บอกว่านางสวยชะมัดญาติแต่ทว่าข้าเนี่ยไม่ได้มาที่แห่งนี้เพื่อมาเที่ยวเล่นสักหน่อยซึ่งต่อมานะครับพระเอกก็ได้เดินสวนกับชายคนหนึ่งที่พระเอกนั้นได้ไปช่วยชีวิตมาซึ่งพระเอกนะครับก็ได้บอกกับเขาไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้ามาหาข้าเพื่อที่จะเอาเงินมาให้ที่ข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้ที่ข้าได้ช่วยชีวิตเจ้าไว้ในครั้งก่อนข้าก็จะยอมคุยด้วยแต่ถ้ามาเพราะเรื่องอื่นเจ้าก็จงไปซะเถอะซึ่งพี่อ้วนนะครับก็ไม่ตอบพระเอกเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับผมก็กำลังเหนื่อยอยู่นั่นเองพระเอกก็เลยได้บอกว่าข้าถามเนี่ยเจ้าก็ไม่ยอมตอบช่างหยิ่งซะจริงหรือว่าเจ้าอยากจะมีเรื่องหรือยังไงกันซึ่งหลังจากที่พี่อ้วนเนี่ยทำการพักเหนื่อยจนเสร็จนะครับเขาก็ได้บอกว่าเปล่าเลยแต่ข้ารู้สึกดีใจมากที่ได้เจอกับเจ้าอีกครั้งและฝีมือการต่อสู้ของเจ้ามันก็ไม่ธรรมดาแถมข้ายังไม่เคยเห็นพลังไฟที่ร้อนแรงเช่นนั้นมาก่อนเลยข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าคือวีรบุรุษที่ตำนานได้กล่าวถึงหรือเปล่าหรือว่าเจ้าเป็นแค่คนธรรมดากันแน่นะและที่เจ้ามาที่เมืองสยามแห่งนี้มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกมากเพราะว่าคนแข็งแกร่งนะเขาไม่ค่อยมาที่นี่กันนักหรอกและเจ้านั้นก็ดูเหมือนพวกเจ้าสำนักอะไรทำนองนั้นมากกว่าซึ่งพระเอกก็ได้ตอบไปนะครับผมว่าถ้าเจ้าไม่อยากตายแล้วก็อยู่เงียบๆซะจะดีกว่าเพราะว่าข้านั้นกำลังหงุดหงิดอยู่และไม่อยากสุงสิงกับใครเลยพี่อ้วนก็เลยได้บอกพระเอกว่าเขานั้นแค่ต้องการตอบแทนบุญคุณก็เท่านั้นและหากพระเอกมีเรื่องอะไรให้ช่วยก็สามารถบอกเขาได้ในทันทีเพราะว่าพระเอกนั้นน่าจะเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก ซึ่งพระเอกก็ได้แนะนำตัวไปนะครับผมว่าเขานั้นมีชื่อว่าหลานซือลั่วและพี่อ้วนก็ได้ตอบกลับมาว่าเขานั้นมีชื่อว่าเหยาฉือและต่อมานะครับพระเอกก็ได้บอกให้เหยาฉือช่วยหาที่พักให้จนทั้งสองคนนั้นก็ได้มาหยุดที่แมนชั่นแห่งหนึ่งซึ่งเหยาฉือก็ได้ทำการบอกว่าที่แห่งนี้มันเคยมีข่าวลือว่ามันมีผีสิงอยู่ทำให้มันไม่ค่อยมีคนเข้าไปพักอยู่อาศัยเลยแล้วเจ้าล่ะอยากพักที่นี่หรือเปล่าเหยาฉือนะครับได้ถามกับพระเอกไป และฉากต่อมานะครับที่ที่พระเอกได้นั่งจิบชาอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีสาวงามมาเล่นดนตรีให้คนในร้านฟังพระเอกก็เลยได้คิดในใจว่าที่เมืองสยามนั้นมีแต่หญิงงามอย่างนั้นหรอเนี่ยนางทำให้ข้านึกถึงคนคนหนึ่งซึ่งพระเอกก็ได้นึกย้อนไปถึงอดีตนะครับถึงคนที่มีชื่อว่าฉางยูเสี่ยวนะครับผมในตอนนั้นในตอนที่พระเอกนั้นยังเป็นชายอ่อนแอเขาได้เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวจากพวกโจรซึ่งพระเอกก็สามารถช่วยเธอไว้ได้สำเร็จแต่ทว่าเขาก็โดนตีหัวจนสลบไปและเมื่อพระเอกได้ตื่นขึ้นนางนะครับผมก็ได้ทำการแนะนำตัวและดูแลพระเอกเป็นอย่างดีแถมนางนั้นยังมาจากตระกูลใหญ่ที่ร่ำรวยเป็นอย่างมากและนางก็ได้ถามพระเอกว่าพระเอกนั้นจะเดินทางไปที่ไหนต่อพระเอกจึงได้บอกว่าจุดมุ่งหมายของข้าเนี่ยคือการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของอาณาจักรสายลมแห่งนี้และได้ช่วยเหลือผู้คนกำจัดพวกคนเลวและนำเงินเหล่านั้นไปช่วยเหลือคนยากจนซึ่งแม่นางช้างยูเซียวจึงได้ตอบกลับนะครับผมว่าเป็นความฝันที่วิเศษมากข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถทำมันได้ในสักวันข้าหมายถึงการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งนะข้าเชื่อมั่นในความสามารถของเจ้าซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้คิดในใจว่าดูเหมือนว่านางจะแอบชอบข้าอยู่ด้วยนี่มันแย่แล้วสิเพราะว่าข้าจะให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้หนทางของข้านั้นเต็มไปด้วยอันตรายและนางก็เป็นคนดีมากข้าไม่อยากจะให้นางต้องเจอเรื่องร้ายๆข้าอยากให้นางพบเจอแต่สิ่งดีๆจงอย่ามาลำบากกับข้าเลยลาก่อนนะแม่นางช้างยูเสี่ยวซึ่งต่อมานะครับพระเอกก็ได้ออกมาจากที่นั่นโดยไม่ได้บอกนางและเขานั้นก็ได้ทำการออกตามหาความแข็งแกร่งไปทุกที่จนกระทั่งพระเอกก็ได้ออกเดินทางตามแผนที่มาจนได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งและเขาก็ได้พบกับหนีเออซึ่งเธอก็ได้หลับไหลอยู่ในผลึกน้ำแข็งและถึงจะยังไม่รู้ตัวตนของนางมากนักแต่พระเอกและนางก็ได้ออกผจญภัยไปด้วยกันและได้ช่วยเหลือเหล่าผู้คนมากมายและทั้งสองคนนั้นก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีและถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะได้หนีจากแม่นางฉางยูเสี่ยวมาแล้วแต่ไม่ว่าพระเอกนะครับจะเดินทางไปที่ไหนก็ดูเหมือนกับว่านางก็จะตามหาพระเอกจนเจอได้ตลอดและนางก็ได้ถามกับพระเอกนะครับผมว่าช่วงนี้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมาบ้างหรือยังล่ะและถัดออกไปทางทิศตะวันตกนั้นมีดินแดนแห่งสยามอยู่ถ้าเกิดว่าพระเอกเดินทางไปที่นั่นก็จะได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจมากมายและการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ก็จะรอพระเอกอยู่ที่นั่นทำให้พระเอกนะครับผมได้เดินทางมาอยู่ที่นี่นั่นเองจากนั้นฉากก็จะตัดมาณปัจจุบันจู่ๆก็ได้มีคนเดินขบวนผ่านมาซึ่งมันก็คือพิธีงานแต่งระหว่างสองตระกูลใหญ่ซึ่งก็คือตระกูลตงฟางและตระกูลฉีซึ่งคนในร้านชานั้นก็กำลังคุยกันนะครับผมว่าพวกตระกูลฉี นั้นเป็นผู้มีอำนาจ แต่ทว่าพวกเขารวยได้จากการค้ายา และกดขี่ประชาชน แถมงานแต่งนี้มันยังดูไม่ชอบมาพากลอีกด้วย พระเอกนะครับก็เลยได้บอกไปว่าหรืองานแต่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบไม่สมยอม เพราะว่าชายที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะนั้น ก็ได้นั่งกินเหล้าไม่หยุดราวกับว่าเขาต้องการจะบุกเข้าไปเพื่อชิงตัวเจ้าสาว จากนั้นพระเอกนะครับก็ได้บอกกับเหยาชื้อว่าเจ้าช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของพวกทหารให้ข้าทีข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยเหลือประชาชนของเมืองนี้ ซึ่งเหยาเฉือเนี่ยนะครับ เขานั้นก็เป็นคนที่ซื่อสุดๆ เขาก็เลยได้บอกพระเอกว่าให้ใส่หน้ากากนี้ไว้ และจากนั้นเหยาชือก็ได้ทำการตะโกนบอกคนทั้งร้านนะครับ ว่าพระเอกนั้นก็คือคนที่อยู่ในป้ายประกาศจับ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยนะครับผมออกช่วยเหลือผู้คนไปทั่ว ทำให้เขานั้นเป็นที่หมายตาของพวกตระกูลใหญ่ เพราะว่าพระเอกก็เป็นศัตรูกับพวกตระกูลใหญ่นั่นเอง และพระเอกก็ได้บอกกับเหยาชือนะครับ ว่าเจ้าจะเบี่ยงเบนความสนใจ โดยวิธีไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีตะโกนบอกพวกทหารให้มาจับข้าแบบนี้ และจากนั้นพระเอกนะครับก็ได้โดนพวกทหารเข้ามาล้อมไว้ พระเอกก็เลยได้บอกไปว่าเปล่านะข้าว่าพวกเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ใช่คนที่อยู่ในป้ายประกาศจับหรอก ซึ่งทันใดนั้น หัวหน้าตระกูลตงฟางก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าบังอาจมาขัดจังหวะงานแต่งสำคัญของตระกูลข้าผู้นี้ วันนี้แหละคือวันตายของเจ้า ข้าจะทำการเผาร่างของเจ้าให้เป็นเถ้าธุลีเอง ซึ่งทันใดนั้นนะครับผม พระเอกนั้นก็ได้โดนวิชาไฟของหัวหน้าตระกูล ซึ่งพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังโจมตีสวนกลับไป และทันใดนั้นกังเฉินก็ได้เดินมาหาพระเอก และก็ได้พูดนะครับว่านี่แกอีกแล้วเหรอ เจ้าตัวปัญหา คราวที่แล้วเจ้าก็หนีการจับกุมของข้าไปได้ แต่ในครั้งนี้ข้าในฐานะหัวหน้าองครักษ์ของตระกูลฉีข้าสาบานเลยว่าจะจับเจ้าให้จงได้ และเรื่องราวของดาบราชันปีศาจในตอนที่สองนะครับผมก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งก็แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับแรกๆเนี่ยพระเอกก็อาจจะควบคุมพลังจากดาบไม่ได้ แต่ถ้าว่าช่วงหลังๆเนี่ยพอพระเอกควบคุมพลังจากดาบได้ก็จะเก่งมากขึ้นนะครับผม แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปจนจบ และผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม